วันนี้จะมาสอนทำผีหัวขาดใน Melon Playground นะครับอัดคลิปอยู่ครับ อ่ะ เข้า map แรกได้เลยครับ
อ้นพี่เปียกทัก สวัสดีครับอย่าง
สวัสดีครับ โอเค สักพักหนึ่งรอสักพักหนึ่งรอสักพักหนึ่ง
อัดคลิปอยู่เป็นยูทูบเบอร์
แล้วก็อย่างแรกเอามนุษย์ตัวอะไรก็ได้มา
อัดคลิปเกมอยู่
ฟีดหัว
เกม
ทีนี้ให้เอาปืน minigun มา เพื่อที่จะทำการ
หนักมาใกล้ๆเตียง
โอเค
กลายเป็นหมอนข้างมันไปเลย
โอเค ทีนี้เข้าไป
เมื่อคืนไม่ยอมนอนกับแม่มัน
ทีนี้ก็อันนี้ ตรงเฉพาะตรงตัวเท่านั้นนะ ทีนี้ก็กด Disable Gravity
พรุ่งนี้มาหา
ทีนี้ก็จะเหมือน ผีหัวขาดแบบมีชีวิตเลย เหมือนผีหัวขาดใช่ไหมครับ
พรุ่งนี้เปล่า
เดินได้นั่งได้เลย นี่ก็คือผีหัวขาด
ก๊อกก๊อก
แค่นี้นะครับ แต่มันอาจจะทรงตัวยากหน่อย เนี่ย เหมือนผีหัวขาดเป๊ะเลย
ตะวันชัย
เฮ้ย ถอยหลังทำไม แถมนั่งได้ปกติด้วยนะ
ลืมตาเดี๋ยวนี้
นี่
เอาแว่นออก
ถ้าเกิดอยากให้อมตะก็ต้องฉีดเข็มดำเข้าไปนะ
เดี๋ยวขาแว่นหัก
อันนี้ผมไม่ได้ทำให้มันอมตะนะ
เอาแว่นออก
เอ้ยโคกันเดอร์ น้องไปก็โอปเดนซาฮีสไป